คุณครูนะครับโรงเรียนผู้สูงอายุ องค์การบริหารส่วนตำบลเสมานักเรียนในของแบงค์พันใช่ไหม <laughs> อยู่ชั้นปไหนเนี่ยครับเนี่ย อนุบาล โอ้ป.6 โอ้ อันนี้รับใบประกาศจ้ะโอ้ เด็กชายอะไรครับเด็กชายอะไร เด็กชายพรเด็กชายเป๋
ชื่อเล่นชื่อเป๋
โอ้ เด็กหญิงละมูลคนกลางเด็กหญิงอะไร โอ้แล้ว โอ้เด็กหญิงบรรจง เด็กหญิงเข็มพลอยว่าเป็นตาหน้าฮักแถวเนี่ยโอ้เด็กน้อยบ้านนี้เด็กน้อยตำบลเสมาครับวันนี้รับใบประกาศจบป.6 ใช่ไหม <laughs> เด็กหญิงอะไรครับขวาสุดเนี่ย
พิชยาพรค่ะ
เด็กหญิงพิชาพร เด็กหญิงสมใจ
เด็กหญิงทวีค่ะ
เด็กหญิงทวี เดนดานี่อยู่อนุบาลแล้ววะเนี่ย <laughs> อายุน้อยกว่าเขาเนาะแล้วใคร
เลข 7ขึ้นแล้ว เด็กหญิงละเมยค่ะ
เด็กหญิงละเมย เด็กหญิงอรวรรณนะครับ โรงเรียนวันนี้มางานจบป.6 นะครับน้องๆตำบลเสมา <laughs> หมอกล้องมองกล้องมองกล้อง สูงเนินบ้านฉันครับอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเสมาวันนี้งานพิธีมอบ ใบประกาศนียบัตรโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุ องค์การบริหารส่วนตำบลเสมาประจำปี 2568 นะครับวันที่ 10 วันนี้ นักเรียนจบปไหนกันบ้างเนี่ย <laughs> ป.6 ใช่ไหม เป็นไงครับโรงเรียนสูงอายุดีไหม
ดีค่ะ
เราเรียนวันไหนบ้าง
เรียนทุกวันศุกร์ค่ะ
ทุกวันศุกร์ ได้เจอกัน
อาทิตย์ละครั้งค่ะ
อาทิตย์ละครั้ง
ค่ะ
โอ้เป็นไงเบื้องมาเรียน
ก็สนุกสนานดีค่ะ
สนุกสนานดี
จ้ามีความรู้ได้ความรู้ดี
ได้ความรู้ได้เจอกันเนาะ
ค่ะได้เจอกัน
ไม่เป็นอัลไซเมอร์เนาะ เป็นบ้านฉันครับเราเก็บภาพบรรยากาศ มาดูเด็กๆเขารับปริญญากันครับ <laughs> โอ้ยรอถ่ายรูป อันนี้สวยสุดครับในชุดรับปริญญา <laughs> สูงเนินบ้านฉันครับเก็บภาพบรรยากาศ วัน
พวกเราสูงวัยคนแก่
รุ่นนี้ต้อง
ต้องแปรมาเป็นนักเรียน
มองเป็นพิเศษ
ปรับคมสมองภาคเพียรคุณครูพาเรียนเพื่อเตือนความจำคุณหมอก็มาแนะนำพาเต้นพารำสุขภาพแข็งแรง พบกันทุกวันพฤหัส เรานัดไม่มีเปลี่ยนแปลงถึงแก่ก็ยังมีไฟแรงใจเข้มแข็งเพราะ แรงศรัทธา อบตเป็นคนนำพาคนแก่ชราก็คือคนสูงวัย องค์การบริหารส่วนตำบลนายกเป็นคนจัดสรรมาให้ ขอบคุณที่มีน้ำใจคนแก่สูงวัยพอใจทุกคน ท่านมีน้ำใจเปี่ยมล้น องค์การบริหารส่วนตำบลคนแก่ทุกคนต้องขอขอบคุณ พวกเราสูงวัยคนแก่ ต้องแปรมาเป็นนักเรียน ลับคมสมองภาคเพียรคุณครูพาเรียนเพื่อเตือนความจำคุณหมอก็มาแนะนำพาเต้นพารำสุขภาพแข็งแรง พบกันทุกวันพฤหัส เรานะไม่มีเปลี่ยนแปลง ถึงแก่ก็ยังมีไฟแรงจิตใจเข้มแข็งเพราะแรงศรัทธา อบตเป็นคนนำพาคนแก่ชราก็คือคนสูงวัย องค์การบริหารส่วนตำบลนายกเป็นคนจัดสรรมาให้ ขอบคุณที่มีน้ำใจคนแก่สูงวัยพอใจทุกคน ท่านมีน้ำใจเปี่ยมล้น องค์การบริหารส่วนตำบลคนแก่ทุกคนต้องขอขอบคุณ องค์การบริหารส่วนตำบลคนแก่ทุกคนต้องขอขอบคุณ